สวัสดีค่ะ ตอนนี้ครูกำลังจะชั่งมะละกออยู่เลยค่ะ ครูไปเก็บมะละกอมาจากสวนหลังบ้านของครูเลยนะคะ เรามาดูกันค่ะ ว่ามะละกอที่ครูเก็บมาจะมีน้ำหนักเท่าไหร่ นักเรียนช่วยครูอ่านน้ำหนักของมะละกอที่ครูเก็บมาหน่อยนะคะ สังเกตว่าก่อนการชั่งเข็มชี้น้ำหนักชี้ที่ตัวเลขใดคะ ใช่แล้วค่ะ ก่อนการชั่งเข็มชี้น้ำหนักชี้ที่ตัวเลข0จานรองไม่เอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง เรามาเริ่มชั่งกันเลยค่ะ ดูที่หน้าปัดเครื่องชั่งนะคะ เข็มชี้น้ำหนักชี้ไม่ตรงกับตัวเลขเลยค่ะ แล้วเราจะทราบได้อย่างไรล่ะคะ ว่ามะละกอมีน้ำหนักเท่าไหร่ วันนี้นักเรียนจะสามารถชั่งและอ่านน้ำหนักจากเครื่องชั่งสปริงเป็นขีดได้ จะเป็นอย่างไรนั้น เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เรามาดูวิธีการอ่านน้ำหนัก ที่เข็มชี้น้ำหนักชี้ไม่ตรงตัวเลขกันนะคะ เมื่อวางมะละกอบนเครื่องชั่งสปริง เข็มชี้น้ำหนักชี้ที่ตัวเลขมากกว่า 1 หรือน้อยกว่า 1 คะ ใช่แล้วค่ะ มากกว่า 1 นักเรียนสังเกตขีดที่อยู่ระหว่างตัวเลข 0 และตัวเลข 1 นะคะ ว่ามีกี่ขีด เราไปเริ่มนับไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มค่ะ 1 ขีด 2 ขีด 3 ขีด 4 ขีด 5 ขีด 6 ขีด 7 ขีด 8 ขีด 9 ขีด 10 ขีด ขณะนี้เข็มชี้ที่ตัวเลขใดคะ ใช่แล้วค่ะ เข็มชี้ที่ตัวเลข 1 อ่านน้ำหนักได้เป็นกี่กิโลกรัมคะ ถูกต้องค่ะ 1 กิโลกรัม ดังนั้น 1 กิโลกรัมเท่ากับกี่ขีดคะ เก่งมากค่ะ 1 กิโลกรัมเท่ากับ 10 ขีด เรามาดูกันค่ะ ว่ามะละกอที่ครูเก็บมาจากในสวนจะหนักเท่าไหร่ เราไปเริ่มอ่านน้ำหนักไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เข็มชี้น้ำหนักชี้เลยตัวเลข 1 ไปกี่ขีดคะ เราไปเริ่มนับกันค่ะ 1 ขีด 2 ขีด 3 ขีด 4 ขีด 5 ขีด 6 ขีด 7 ขีด เข็มชี้น้ำหนักชี้เลยตัวเลข 1 ไป 7 ขีด ดังนั้นมะละกอหนัก 1 กิโลกรัม 7 ขีดนั่นเองค่ะ การนับขีดที่ 1 ขีดที่ 2 ขีดที่ 3 ขีดที่ 4 ขีดที่ 5 ขีดที่ 6 ขีดที่ 7 ต้องนับหลังตัวเลขที่แสดงจำนวนน้ำหนักกิโลกรัมเสมอ ต่อไปเรามาลองชั่งองุ่นกันค่ะ เรามาดูนะคะว่าองุ่นจะหนักเท่าไหร่ นักเรียนลองทายสิคะ ไปชั่งกันเลยค่ะ เข็มชี้น้ำหนัก ชี้เลยตัวเลขใดไปคะ ใช่แล้วค่ะ เข็มชี้น้ำหนัก ชี้เลยตัวเลข 0 แต่ชี้ไม่ถึงตัวเลข 1 แสดงว่าองุ่นหนักน้อยกว่า 1 กิโลกรัม แล้วเข็มชี้น้ำหนัก ชี้เลยตัวเลข 0 ไปกี่ขีดคะ เรามาเริ่มนับกันค่ะ 1 ขีด 2 ขีด 3 ขีด 4 ขีด องุ่นหนักเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ องุ่นหนัก 4 ขีดนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาลองชั่งน้ำหนักของส้มกันค่ะ นักเรียนลองทายสิคะว่าส้มจะมีน้ำหนักเท่าไหร่ นักเรียนเห็นไหมคะว่าส้มมีจำนวนมาก ดังนั้นครูจึงขอใช้ถุงเพื่อใส่ส้มเหล่านี้นะคะ เพราะว่าส้มจำนวนมากอาจจะทำให้ส้มหล่นจากจานรองหรือจานรองใส่จำนวนส้มเหล่านี้ไม่เพียงพอค่ะ เดี๋ยวครูจะเริ่มใส่ในถุงนะคะ ให้หมดแล้วขึ้นชั่งพร้อมๆกัน นักเรียนลองทายดูสิคะว่าส้มจะหนักเท่าไหร่ มีจำนวนมากเลยนะคะ นักเรียนดูที่หน้าปัดของเครื่องชั่งเลยค่ะ ว่าส้มมีน้ำหนักเท่าไหร่ เข็มชี้น้ำหนักชี้เลยตัวเลขใดคะ เก่งมากค่ะ เข็มชี้น้ำหนัก ชี้เลยตัวเลข 2 ไป แล้วส้มหนัก 2 กิโลกรัมกี่ขีดคะ เราไปเริ่มนับกันเลยค่ะ 1 ขีด 2 ขีด 3 ขีด 4 ขีด 5 ขีด 6 ขีด ส้มหนักเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ส้มหนัก 2 กิโลกรัม 6 ขีดนั่นเอง นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ เรามาดูการชั่งข้าวสารถุงนี้กันนะคะ นักเรียนดูที่หน้าปัดของเครื่องชั่งเลยค่ะ เข็มชี้น้ำหนัก ชี้เลยตัวเลขใดไปคะ เก่งมากค่ะ เข็มชี้น้ำหนัก ชี้เลยตัวเลข 1 ไป เราทราบอยู่แล้วว่า 1 กิโลกรัมเท่ากับ 10 ขีด เราจะนับต่อจาก 10 ขีดกันเลยนะคะ 11 ขีด 12 ขีด 13 ขีด 14 ขีด 15 ขีด เข็มชี้น้ำหนัก ชี้ที่ 15 ขีด ดังนั้นข้าวสารถุงนี้ห หนัก 15 ขีดนั่นเองค่ะ เอ แล้ว 15 ขีด จะเท่ากับกี่กิโลกรัม กี่ขีดคะ นักเรียนคนใดตอบครูได้บ้างคะ เราไปดูกันเลยค่ะ เข็มชี้น้ำหนัก ชี้เลยตัวเลขหนึ่ง แล้วชี้เลยไปกี่ขีดคะ ใช่แล้วค่ะ ชี้เลยไปขีดที่ 5 ดังนั้นข้าวสารถุงนี้หนัก 1 กิโลกรัม 5 ขีด หรือเราสามารถเรียกอีกอย่างได้ว่า 1 กิโลกรัมครึ่งนั่นเองค่ะ เอ แล้วทำไมจึงเรียกว่า 1 กิโลกรัมครึ่งได้ล่ะคะ เพราะ 1 กิโลกรัมเท่ากับ 10 ขีด ครึ่งกิโลกรัมเท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ เท่ากับ 5 ขีด ดังนั้น 1 กิโลกรัม 5 ขีด จึงเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่า 1 กิโลกรัมครึ่งนั่นเองค่ะ วันนี้นักเรียนได้เรียนรู้ว่า น้ำหนัก 1 กิโลกรัมเท่ากับน้ำหนัก 10 ขีด การบอกน้ำหนักของสิ่งของต่างๆ อาจบอกเป็นขีด หรือเป็นกิโลกรัมได้ นักเรียนอย่าลืมหมั่นทบทวนและทำแบบฝึกหัดเพิ่ม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ